เป็นน้องบัวแดงแทงใจ เจ็บในดังพึ่งกับแตนมา ต่อ
สวัสดีครับ แฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่าน วันนี้ก็มา แนะนำหน่วยหนังเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะขอแนะนำหน่วยหนัง หน่วยเล็กๆหน่วยหนึ่งนะครับ อยู่ในเขตจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งหน่วยหนังนี้ก็ เป็นหน่วยหนังที่ เน้นเรื่องการฉายหนังมากนะครับ ก็คือจะเน้น ระบบ แสงนะครับที่ฉายหนังนะครับ ให้ภาพ คมชัดเหมือนเราดูทีวีอยู่ที่บ้านเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเรื่องราว ในวันนี้ก็ขอขอบคุณ ทางเจ้าของหน่วย หนังหน่วยนี้ด้วยนะครับ ที่ทางช่องเราได้นำภาพประกอบแล้วก็คลิป บางส่วนมาจัดทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ มาชม เรื่องราวกันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยหนัง มิสเตอร์เอภาพยนตร์ อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นหน่วยหนังที่เน้นหนัก เรื่องการ ดูหนังนะครับ หรือ พูดภาษา หนังกลางแปลงก็คือสำหรับคนที่ชอบดูหนังชัดๆแจ่มๆนะครับ ภาพคมสมจริงนะครับ ก็ มีมิสเตอร์เอนี่นะครับที่เน้นหนักเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งจอก็จะเป็นขนาดไม่ใหญ่นะครับ พอประมาณนะครับราวๆ10 เมตรนะครับ ซึ่งจอเป็นแบบหลังสีฟ้านะครับ ซึ่งเป็น จอชนิดใหม่นะครับ ที่หลายๆหน่วยก็ประทับใจนะครับ เรื่องการสู้แสงนั้นภาพคมชัดสมจริงนะครับ ซึ่งมิสเตอร์เอเองก็ได้ใช้ จอชนิดนี้เช่นกันนะครับ สำหรับแฟนๆ FC ที่อยู่ในเขต ศรีสะเกษก็คงจะเคยสัมผัสกันมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็ได้นำภาพนะครับ แต่ละภาพเป็นภาพที่เขาฉายนะครับ เน้นหนัก ความคมชัดนะครับ แสง สีนั้นก็ชัดเจนดีทีเดียวครับสำหรับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับแฟนๆหนังกลางแปลงอยากจะติดต่อ มิสเตอร์เอภาพยนตร์ทางช่องเราก็ทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมโทรไป จองวันฉายกันได้เลยนะครับสำหรับมิสเตอร์เอภาพยนตร์อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับสำหรับเรื่องราวแนะนำหน่วยหนัง ของเราวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆนะครับ ที่ทำแต่เรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ซึ่งจะเป็นการนำเสนอแค่ข้อมูลเพียงด้านเดียวนะครับ จากสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ที่เราได้นำมา รวบรวมเป็นเรื่องราว ให้แฟนๆหนังได้ติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ